เขารำคาญ you แน่เวลา you ดราม่าอันนั้นไม่ต้องจิ๊บบอกหรอก เวลา you ดราม่าเวลา you เล่นแบบเย็นชาอันนั้นรำคาญ แต่ดีๆ ไม่มีใครรำคาญสักคนในโลกอ่ะอ่อนหวานก็ไว้เกิดเป็นผู้หญิงอะ you ถูกไหม ในความรักและความสัมพันธ์นะฮะภาษาที่ใช้เนี่ยจริงๆมันไม่เหมือนกับภาษาทั่วไปที่ใช้เนอะเพราะว่าภาษาความรักมันมีความหมายและมันมีความรู้สึกอยู่ในนั้น สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับติดต่อผ่านทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพนะฮะการปรึกษาส่วนตัวผ่านวิดีโอคอลซึ่งมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยากจะรู้ว่าการจะมีความรักดีๆมันต้องใช้ภาษาแบบไหนเชิญชมเลยครับ การสื่อสารประกอบด้วยกัน 3 อย่างนะคือ 1 เนื้อหาก็คือคำพูด 2 โทนของเสียง แล้วก็ 3 สีหน้า facial expression 3 ส่วนนี้ประกอบรวมกันถึงเรียกว่าการสื่อสาร อยู่เนื้อหาถูกต้องสีหน้าไม่ถูกน้ำเสียงไม่ได้ก็คือจบโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องปรับมาทั้ง 3 แบบการที่ปรับทุกอย่างลงมาอยู่ใน 3 ส่วนนี้ได้ คือ you ต้องมีสติ แล้วยิ่ง you ฝึกให้ 3 ส่วนนี้มันสอดคล้องกันได้มากน้อยเท่าไหร่โดยที่ you ไม่สนคนข้างหน้า you จะเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ดีขึ้นมาก เพราะตราบ you รู้ว่าสมมติเราขึ้นเครื่องบินนะฮะเจอแอร์โฮสเตสที่บางคนอ่อนหวาน ไม่ว่าเขาจะเจออะไรแล้วเขารับแบบแก้ปัญหาได้อย่างนุ่มนวลกับลูกค้ากับอีกคนหนึ่งใช้อารมณ์เราเห็นได้ชัดอะ you เข้าใจไหมเหมือนกันแต่คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะคุยคนที่เรากำลังคุยด้วยคือคนที่มีความหมายในชีวิตเราไงเพราะฉะนั้น you จะปล่อยตามอารมณ์ตามความคิดเดิมไม่ได้ you จะต้องจัดการ custom made ใหม่เพราะว่าเราต้องการเขาเพราะฉะนั้นเราก็ทำในสิ่งที่มันน่าฟังอะแต่ที่ผ่านมาเราใช้อารมณ์ใช้ความเย็นชาไม่พูดต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมันฉันไม่ไลน์ก่อนเธอไม่ไลน์ก็ช่างแม่งมันจะมีอะไรดีขึ้นวะอยู่มันไม่มีทางอะ morning จ้าพ่อเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะโอ้ยเดี๋ยววันนี้เขาจะไปหาหมอนะแต่ว่าเขาไปเองได้ไม่ต้องห่วงเขานะเดี๋ยวหมอบอกยังไงเดี๋ยวเขาจะรายงานให้ไปถึงปุ๊บถึงโรงพยาบาลถ่ายรูปตัวเองยิ้มกับหมอแล้วก็ส่งมาให้เขาแค่นี้เองอยู่จำจิไว้คนรำคาญเวลาเรารำคาญอะไรที่เราไม่ชอบนี่เมียเขารำคาญอยู่แน่เวลาอยู่ดราม่าอันนั้นไม่ต้องจิ๊บบอกหรอกเวลาอยู่ดราม่าเวลาอยู่เล่นแบบเย็นชาอันนั้นรำคาญแต่ดีๆไม่มีใครรำคาญสักคนในโลกอ่ะอ่อนหวานเขาไว้เกิดเป็นผู้หญิงอะ you ถูกไหมแล้วก็ต้องฝึกไว้อีกหน่อยลูกออกมา you ใช่ไหมเราต้อง train ตัวเองแล้ววันนี้เวลามันถึงจุดนี้แล้วครับต้องทำเลยอ่ะต้องทำไม่ใช่ลองนะ you ต้องทำแบบจริงจังอ่ะไอสิ่งที่จิ๊บบอกให้ you ทำเนี่ยมันไม่ใช่กวนเลยนะมันเป็นการแบบเพิ่มความชุ่มชื่นให้หัวใจของเขาทำให้เขารู้สึกความรักของเรามันยังมีอยู่ความรู้สึกคืออุปสรรคจำไว้ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องจริงความรู้สึกคืออุปสรรคอารมณ์ไม่ใช่เรื่องจริงอารมณ์คือฮอร์โมนในร่างกายที่มันแปรเปลี่ยนเฉยๆเรื่องจริงคือสิ่งที่จับต้องได้แล้วคือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำให้ได้นั่นคือเรื่องจริงเข้าใจไหมวิธีที่จิ๊บบอกอยู่มันเป็นวิธีที่ฟังมันเหมือนแบบไม่ซับซ้อนอะไรแต่เวลาไปทำเนี่ยมันจะไปฝืนกับความรู้สึกอยู่ซึ่งตรงนั้นต่างหากที่เดี๋ยวต้องระวังเมื่อไหร่ที่ความรู้สึกมันสวนมาปุ๊บอย่าไปเชื่อความรู้สึกอย่าเชื่ออารมณ์ให้เชื่อสิ่งที่เราคุยกันจิ๊บยกตัวอย่างให้มันมีปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งซึ่ง คนเวลาว่ายน้ำออกไปจากทะเลฮะแล้วมันมีคลื่นใหญ่ๆสาดซัดมาแรงๆเนี่ยตามธรรมชาติของคนเนี่ยพอรู้ว่าคลื่นมาเราจะทำไงเราจะพยายามจะว่ายเข้าฝั่งใช่ไหมพออยู่ว่ายเข้าฝั่งเท่านั้นน่ะไอ้คลื่นเนี่ยมันจะพาอยู่ออกไปมากกว่าเดิมเพราะพลังมันเยอะกว่าตัวเราแต่คราวนี้วิธีที่ถูกต้องคือการว่ายเข้าฝั่งหนีความตายเป็นเรื่องของอารมณ์แต่วิธีที่ถูกต้องคือให้ว่ายขนานไปกับคลื่นจนคลื่นมันหมดแรงแล้วเราค่อยว่ายเข้าฝั่งนั่นคือวิธีที่ถูกต้องเปรียบเทียบให้อยู่ฟังว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันมาเราจะกลายเป็นคนที่ว่ายไปชนกับคลื่นแต่ถ้าอยู่ยึดวิธีที่เราคุยกันตรงนี้อยู่จะรอดพอเห็นภาพไหม เห็นไหมฮะถ้าเราสามารถกระโดดเข้าไปสู่โหมดที่ผมเรียกว่าโหมดออดอ้อนได้เมื่อไหร่เนี่ยความรักจะเปลี่ยนทันทีสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะฝึกฝนเรื่องพวกนี้ต้องการจะยกระดับความรักของคุณที่มีอยู่ให้มันเข้มข้นมากขึ้นเรามีคอร์สดีๆมากมายนะครับสามารถติดต่อได้ผ่านไลน์นี้เลยครับ สอบถามทีมแอดมินของผมนะฮะว่าคุณเหมาะกับคอร์สไหนหรือถ้าคุณยังไม่พร้อมก็สามารถทิ้งข้อความไว้เราจะตอบให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายก็แค่อยากจะให้ทุกคนที่ follow ผมสบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ปะ